ชีวิตคนเรามีขึ้นมีลง ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อกราบสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องเจ๊ณีเทิงแซบเทิงนัวนะคะ วันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเจียงลูกชิ้นปลานะคะ ก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยว อ่าเราจะพาไปทำบุญก่อนค่ะ ทุกคนไปทำบุญร่วมๆกันนะคะ ก่อนที่จะไปทำบุญและไปกินก๋วยเตี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้อยๆของเจนีด้วยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเราก็ได้มาทำสังฆทานที่วัดนะคะ พร้อมกับถวายก๋วยจั๊บแบรนด์ของเจนีเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาตีระฆังนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง อ่าเหมือนดังกับเสียงระฆังที่เราเคาะบอกกล่าวท่านไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งในสิ่งที่หวังที่ทำในธุรกิจแต่ละอย่างนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้านค่ะ ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ ขอให้มีความดัง ก้องกังวานเหมือนเสียงระฆังเลย จะทำกิจการใดๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ดังให้ทั่วก้องฟ้าเมืองไทยไปเลยค่ะ ค่ะ สาธุด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นก็มากราบไหว้ เพื่อที่จะล่ำลากลับบ้านแล้ว หลังจากเราทำบุญสังฆทาน ปล่อยปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางกลับบ้าน ก็มากราบไหว้ท่านก่อนกลับบ้านค่ะ ก่อนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่กลับบ้าน ตอนนี้ก็ได้มาถึงร้านเจียงลูกชิ้นปลาแล้วนะคะ เราเข้าไปดูเมนูกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือเมนูของทางร้านนะคะ ก็มีหลากหลายให้เลือกค่ะ ว่าเราจะกินอะไร เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ค่ะ ส่วนเจนีก็เลือกเป็นเย็นตาโฟทรงเครื่องนะคะ หนังประกอบค่ะ และก็ลูกชายกินบะหมี่ หน้าเป็ดค่ะ บะหมี่แห้ง อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะ ทางร้านจัดสะอาดสะอ้านมากค่ะ ค่ะ หน้าตาของเย็นตาโฟทรงเครื่อง เส้นเล็กนะคะ จะเป็นแบบนี้ อร่อยมาก ค่ะ และนอกจากนั้นก็ได้สั่งเป็นยำลูกชิ้นปลามาด้วยนะคะ ซึ่งราคาเหมาะมาก เหมาะสมมากเลย ไม่แพงมาก และก็ที่ขาดไม่ได้ที่มากินทุกครั้งคือเปาะเปี๊ยะสดค่ะ ที่นี่อร่อยมากค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่มาที่มาทานที่นี่ต้องต้องสั่งปอเปี๊ยะสดแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มื้อนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลูกชิ้นปลาที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปนี้คงจะเคยทานกันค่ะ ลงมือกินเลยค่ะ <laughs> เหมือนว่าประมาณว่าหิวนะคะ ก็จะก็จะหิวนั่นแหละค่ะ ไปทำบุญมา เผื่อจะได้กินก็ร่วมบ่าย บ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองมันเป็นมื้อเช้า ที่แสนอร่อยอีกมื้อหนึ่งค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะ อาหารที่นี่เขาสุดยอดจริงๆค่ะ ลูกชิ้นปลาเป็นลูกชิ้นปลาที่อร่อยที่สุดเลย ที่กินมานะคะ ไม่ได้โฆษณาให้ทางร้านนะ แต่ว่าอยากแนะนำ เชื่อว่าใครที่ชอบกินลูกชิ้นปลาน่าน่าจะเคยกินของเจียงลูกชิ้นปลานะคะ สะอาด สดอร่อยค่ะ ก็จะอิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ มื้อนี้ก็อิ่มค่ะ อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งท้อง
ค่ะ วันนี้ก็อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งข้าว ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบพระคุณทุกการติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ ไปละค่ะ หักแหงแพงหลาย สวัสดีค่ะ